อีหน้าด้าน มึงกล้าเล่นชู้กับผัวกูเหรอ พวกมึงคิดว่ากูโง่ ดูพวกมึงไม่ออกเหรอ ฮะ มึงจะพูดไม่พูด เอ้ยเอาเลือดปากมึงออกมาเนี่ย
พอได้แล้วมะเหมี่ยว หยุดบ้าสักทีเถอะ
ทำบ้าอะไรงั้นเหรอ ที่คุณกลับบ้านช้า แล้วอ้างว่าติดประชุมเนี่ย จริงๆคุณอยู่กับอินนี่ใช่ไหม คุณได้กันหลายรอบแล้วใช่ไหมฮะได้กันหลายครั้งแล้วใช่ไหม
หยุด หยุดกล่าวหาคุณเมย์เขาแบบนี้สักทีนะ เขาเสียหายคุณรู้ไหม และอีกอย่าง ที่นี่มันบริษัท ไม่ใช่บ้าน ไม่อายคนอื่นบ้างเลยไง
อายเหรอ ทำไมฉันต้องอายอ่ะ ฉันต้องถามพวกแกสองตัวมากกว่าไหม ว่าไม่อายบ้างเหรอ ที่ทำตัวสารเลวกันแบบเนี้ย
มะเหมี่ยว
ฮัลโหล อ้าวน้องเมียวเหรอ พี่ส่งรูปให้น้องเหมียวแล้วนะคะ ค่ะน้องเหมียวน้องเหมียวโอนตังค์พี่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปส่งของแป๊บนึงบ๊ายบาย
คุณแต่งงานกับฉันแล้วนะแน็ก แต่ทำไมคุณยังกล้าไปเอากันที่บ้านของมันอีกอะ คุณไม่นึกถึงจิตใจของฉันบ้างเลยเหรอ ไม่คิดบ้างเหรอว่าฉันต้องเสียใจแค่ไหนอะ ฮะ คุณนี่มันเลวจริงๆแน็ก
ฟังผมไว้นะ ที่ผมไปบ้านเขา เพราะผมนัดคุณเป๊ก ไปคุยโปรเจกต์ที่บ้านเขา เพราะว่าออฟฟิศกำลังปรับปรุงอยู่ ยินดีที่ได้ร่วมโปรเจกต์นะครับ
ยินดีเช่นกันครับ
ผมต้องขอโทษคุณเป๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมต้องนัดคุณเป๊กมาคุยงานที่บ้านของคุณเมย์ครับ พอดีว่าตอนนี้ ออฟฟิศผมอยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม มีอะไรสงสัยอีกไหม
แล้วที่คุณทำอะไรกันในรถอ่ะ ที่คุณกดหัวมัน แล้วมันทำท่าทางน่ารังเกียจแบบนั้นอ่ะ อธิบายมาสิ
ลูกอมติดคอเขา ผมก็แค่ลูบหลังให้เขา
ออกมาแล้วค่ะ
เกือบไปนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ขับรถตกหลุมอะ ไปฟังคนอื่นมา แล้วก็มากล่าวหากันแบบนี้เหรอ ตอนนี้คุณเข้าใจผมหรือยัง ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจผมแล้วเนี่ย ผมว่าคุณควรขอโทษเขานะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำไปเมื่อกี้ มันเกินไปมากเลย
ฉันขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิดอ่ะ ฉันคิดว่าคุณ กับแน็ก เป็นชู้กันจริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษอะ ที่ทำให้คุณเข้าใจผิด เพราะถ้าเป็นสามีของฉัน ทำแบบที่ฉันกับแน็กทำฉันก็คงโกรธเหมือนกันค่ะ เป็นฉันก็คงทำหนักกว่าคุณตอนนี้อีกอะ
ยกโทษให้ฉันนะคะ เออ งั้น ฉันขอเลี้ยงมื้อเย็นคุณเป็นการไถ่โทษได้ไหมคะ นะคะ ไม่งั้นมันคงติดอยู่ในใจฉันตลอดอะค่ะ ฉันคง รู้สึกผิดไปตลอดแน่ๆเลยอะ
ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ งั้น เราไปที่ร้านประจำของเราเนาะ คุณเมย์ครับ งั้นตอนเย็นเจอกันนะครับ
ค่ะ
ผมต้องขอโทษแทนภรรยาผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไป กลับบ้านกัน ขอโทษนะ
แน็ก ฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำตัวงี่เง่าแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรนะ นายก็ต้องขอโทษมะเหมี่ยวเหมือนกัน ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ นี่เราแต่งงานกันมา2 ปีแล้วนะ ที่ผมทำไปอ่ะ ผมก็ทำเพื่ออนาคตเราทั้งนั้นแหละ คุณเชื่อใจผมนะ โอ้ เดี๋ยวครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันร้านอาหารนะ เดี๋ยวนายไปคุยธุระแป๊บนึง
ค่ะ
ฮัลโหลครับที่รัก
ฮัลโหลค่ะ
คุณออกมารอผมหน้าบ้านเลยนะ ผมมีของขวัญชิ้นใหญ่ มาเซอร์ไพรส์คุณด้วย
เหรอคะ อยู่หน้าบ้านแล้วอะค่ะ
นี่ไงครับ
เฮ้ย นี่ คุณซื้อรถมาเซอร์ไพรส์มะเหมี่ยวเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ผมซื้อรถใหม่มาให้คุณ คุณรออยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องเดินมาให้เมื่อยขาหรอก เดี๋ยวผม จะขับรถไปรับคุณเอง
ค่ะ
ครับ เมยครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผมปล่อยให้ภรรยาผม ทำร้ายคุณแบบนั้นน่ะ ผมสัญญานะ ว่าต่อจากเนี้ย จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก
ช่างมันเถอะค่ะ ไหนๆวันนี้ก็มาถึงแล้วอะ วันที่ภรรยาของคุณรู้ความจริง เรื่องที่เป็นความลับระหว่างเราสองคนอะ จะไม่ต้องปิดบังใครแล้วใช่ไหมคะ เสร็จงานแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย
ทำไมนักเรียนไม่ทำการบ้านคะ
งั้นขออนุญาตทำเลยแล้วกันนะครับ
มา
ครับ
คุณทำตามที่พูดด้วยนะ
ผมว่ามันคงไม่รอดแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่คุณทำตามสัญญา
ในที่สุด เราสองคน ก็ได้อยู่ด้วยกันสักที
ใช่แล้วครับ ไม่มีใครมาพรากเราไปจากกันได้หรอก พรุ่งนี้ ผมจะจองตั๋วเครื่องบินให้คุณไปต่างประเทศก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมจัดการเรื่องเงินมรดก แล้วก็เงินประกันของมะเหมี่ยวเสร็จเนี่ย ผมจะรีบตามไปเลยนะครับ
ค่ะ ไม่รักคุณที่สุดเลยนะ
ผมก็รักคุณนะครับเมย์
ในใจฉันเจ็บ ในใจฉันปวด เจ็บปวดรวดร้าวกับความรักที่เธอทำไว้ อีกนานเท่าไหร กว่าความเจ็บนี้จะหายไป ตัวฉันต้องเสียใจอีกนานไหม ไม่รู้นานเท่าไหร
Action Project.
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทาย แต่ก็กลัวจะสาย อยากให้เธอฟังเสียงหัวใจ